สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับใน EP ที่ 24 นี้เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับวิธีการใช้ indicator ในการเทรดสั้น ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับว่า indicator ที่ผมใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความพิเศษ แตกต่างไปกับ indicator ที่นักลงทุนใช้เลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในไลฟ์สดเนี่ยผมจะใช้ตัวเดียวเลย ซึ่งก็คือ RSI ครับ RSI ตัวนี้ใช้ไว้ทำอะไรนะครับ โดยพื้นฐานแล้วคนก็จะเอาไว้ใช้ดูสถานะ Overbought นะ Oversold นะ เช่น กราฟขึ้นสูงเกินไปแล้วนะครับทะลุตัวเลข 70 ผมก็จะพิจารณาในการกดเทรดหน้า sell ลงมา แต่ถ้าเกิดว่ากราฟลงหนักมากๆเลย จนตัวเลขนะครับของ RSI ลงต่ำกว่าระดับ 30 คนก็จะเข้าสู่โหมดที่เรียกกันว่า Oversold นั่นแปลว่ามันมีการเทขายมากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะช้อน buy กลับขึ้นมาเลยนะ แต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าบ่อยครั้งแล้วเราเข้าใจพื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็ไม่ได้เป็นสัญญาณที่แม่นมากมายขนาดนั้นสักทีเดียวครับ ถามว่ายังไงครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกราฟมันปรับตัวลงต่อนะ RSI นะครับมันมาจ่ออยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับ 30 และหลังจากนั้นนักทุนต้องลองสังเกตนะ ถ้าว่ากราฟยังลงทำ low เรื่อยๆ แต่ทองคำกลับยังยืนเหนือแค่ตัวเลข 30 หรือขณะที่ราคาทองคำกำลังพุ่งขึ้นแรงๆเหมือนเมื่อวานนี้นะ ราคาทองคำไม่ใช่ ราคา RSI ก็ยังคงยืนแตะๆอยู่แถวๆระดับ 70 ก็ไม่ยอมทะลุสักที คือพูดได้ง่ายว่าทะลุ 70 ก็ไม่ได้ overbought ก็ไม่ได้ oversold ก็ไม่ได้ แต่กราฟทำไมมันทำ high ใหม่เรื่อยๆ มันทำ low ใหม่เรื่อยๆเลยคุณครับ ถ้าเราทุกคนเจอสภาวะแบบนั้น เขาจะเรียกว่าเป็นสภาวะของการเลี้ยงไข้คำว่าสภาวะการเลี้ยงไข้ก็คือว่ากราฟนะครับในที่เราเทรดกันเนี่ยเขาจะลงต่อได้เรื่อยๆครับ และก็ตัวของราคาทองบางครั้งที่เขาขึ้น เขาก็จะขึ้นได้เรื่อยๆเช่นเดียวกัน ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนั้น ห้ามนักลงทุนเทรดสวนโดยเด็ดขาดนะ อันนี้คือข้อห้ามที่ 1 ในการใช้ RSI ครับ เพราะถ้าเกิดการเลี้ยงไข้หลายๆคนเข้าใจว่าอุ้ยตอนนี้มันแตะ70 แล้ว เดี๋ยวมันก็น่าจะทะลุแหละ เพราะว่ากราฟตัวนี้มันจะคงขึ้น high ต่อเรื่อยๆเลย และก็ต้องขอขยายความว่าทำไมกราฟของเราเนี่ยเวลาที่มันขึ้นทำ high เรื่อยๆ แต่ตัว RSI เนี่ยมันถึงไม่ยอมทะลุ 70 ครับคุณ เพราะว่ากราฟใดๆก็ตามแต่เวลาขึ้นนะนักลงทุนถ้าเกิดว่าเป็นการขึ้นที่แบบว่าช้ามากๆ เดี๋ยวขออนุญาตลบตัวเลขออกทั้งหมดเลย เวลาขึ้นช้ามากๆหมายความว่าอะไรครับ เป็นการขึ้นนะ แต่กระดึบขึ้นนิดนึง แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ตัว RSI เนี่ยมันจะไม่สะสมกำลังและทะลุ 70 ครับ มันจะขึ้นและก็วิ่งวนเวียนอยู่แถวนี้นั่นจุดครับ ถ้าเป็นแบบนั้นทุกคนเข้าใจนะว่า ห้ามสวนเด็ดขาด ไม่ว่าหน้า sell หรือว่าหน้า buy เพราะเราจะโดนลากไปเรื่อยๆ อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่ 1 ทุกคนทันไหม ถ้าเกิดว่าใครทันรบกวนพิมพ์คำว่าทันหน่อยนะครับ ต้องขอแจ้งนะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้วล่ะคุณนะ RSI ใครๆก็เคยใช้ ก็ไม่เป็นไร แต่ต้องอธิบายขยายความให้กับคนที่เขาไม่เคยใช้นะครับ เพราะผมสังเกตหลายๆ ครั้งนะเวลาที่ผมไปคุยเรื่อง RSI กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มักจะพูดถึงแค่ว่า ก็รอดูค่ะ ถ้ามันลงมาด้านล่าง เดี๋ยวเราก็ทำการ buy สวน ถ้าขึ้นไปด้านบนแล้วก็ sell สวน คือคนที่ผมไปคุยด้วยแต่ละคนเนี่ยเขารู้แค่พื้นฐานของ RSI เท่านั้นเลยครับ ไม่ได้รู้จริงๆเลยว่า ถ้ามันเกิดตกอยู่ในสภาวะการเลี้ยงไข้ห้ามสวนนะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะ มาทีนี้มาพูดถึงการเข้าออเดอร์กันบ้าง เข้าอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะจุดครับ แน่นอนครับว่าการที่เราจะเทรดสวนกราฟได้เนี่ย หรือทำไปเพื่อการเก็งกำไรอย่างเมื่อวานหรือวันก่อนๆ ถ้าผมต้องการจะเทรดสวนกับสินทรัพย์ใดก็ตามแต่ indicator ตัวเดียวที่ผมจะต้องใช้คือ RSI เนี่ยแหละครับ เบื้องต้นผมจะเปิดกราฟสินทรัพย์นั้นๆนะครับออกมาสักประมาณ 2 time frame ถ้า 3 time frame ได้เนี่ยจะยิ่งดีเลย เดี๋ยวจะบอกกันนะถึงว่าใช้ไว้ทำอะไร ขออนุญาตลบตัวพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับ นี่ลบลบลบให้หมด ลบเธอออกไปจากหัวใจฉัน อะไรเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอเคครับมาเรามีกราฟทอง 3 ตัวละ อันนี้เป็นการจำลองการเข้าออเดอร์แบบจริงๆเลยนะครับนักทุน เดี๋ยวเปลี่ยน template แป๊บหนึ่งครับ อ้าว แล้ว RSI ฉันไปไหนล่ะ เอ้า save ก่อนครับ โอเค ผมได้ RSI มาแล้ว ทีนี้เราเปลี่ยน time frame ครับ time frame ตัวแรกนี้เอาเป็น time frame สัก 1 นาทีก็ได้ครับ time frame ตัวที่ 2 เอาเป็น time frame 5 นาที แล้วก็ time frame สุดท้ายคือ time frame อะไรดีล่ะ สัก 15 นาทีก็ได้ เพราะว่าเป็นการเทรดสั้นในช่วงของตลาดอเมริกาครับนักทุนครับ แล้วทีนี้เราทำอะไรต่อคุณครับ โอ้ ผมลืมพูดถึงความสำคัญตรงนี้ไป หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้ว RSI เนี่ยคุณครับเราจะต้องตั้งค่า period ที่เท่าไหร่ โดยปกติแล้วเวลานักทุนเปิดใช้ไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ เราก็เพียงแค่จะต้องเอาตัว indicator มาโยนใส่ถูกไหมครับ แล้วมันก็จะมีคำว่า period ให้เราเลือก ที่เหลือต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรานะครับต้องบอกจากไงดีเดี๋ยวทุกคนดูการตั้งค่าดีๆนะ period ผมจะใช้แค่ 2 ตัว ถ้าช่วงไหนกราฟมันสูงเกินไปมันต่ำเกินไป อยากจะให้เกิดการกลับตัวเยอะๆก่อน แล้วเราไปเทรดสวน ผมจะใช้เป็น period 16 นะครับ ถ้าไม่ 16 ก็เอาเป็นสัก 22 ก็ได้ครับนักทุนครับทำไมคุณครับแล้ว period แบบเยอะๆ 16 22 นี่มันต่างกันยังไงครับจำไว้เสมอว่า period ใน RSI ถ้ายิ่งกว้างนะครับ นั่นหมายความว่าการที่กราฟจะเกิด overbought oversold เนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นครับ เหมือนกับกรอบ time frame มันใหญ่ขึ้นอ่ะพูดง่ายๆเลย ยิ่ง period ใหญ่ 20 30 50 แบบนี้ มันก็เหมือนกับเราใช้ time frame ใหญ่มากไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าสมมติผมรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้กราฟมันวิ่งสั้นจังเลยเนี่ย ผมอยากจะให้ RSI มันอยู่ใน time frame เล็กๆ อาจจะเปลี่ยนเหลือแค่ตัวเลข 9 หรือ 12 ก็ได้ตามความเหมาะสมไม่มีตัวเลขที่ตายตัวนะครับ ดังนั้นต้องไปลองปรับใช้กันดูนะ แต่ของผมขอเป็นเคสตัวเลขเลข 9 แล้วกันอ่ะ เพราะผมมองว่าช่วงเช้าๆนี้ทองคำมันน่าจะยังเคลื่อนไหวสั้นอยู่ครับ เล็กๆสั้นๆ ก็กดโอเคได้เลย เราก็จะได้เป็น RSI period 9 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเสริมอีกนิดนึงครับคุณแล้วไอ้ตัวเส้นเลเวลเนี่ยครับปกติผมเห็นว่ามันจะมีเลข 70 30 คุณจะต้องมีการเพิ่มไหม ถ้าจะดีนะทุกคนนะ เพิ่มให้ผมอีก 2 ตัวครับอ่ะกด add level เข้าไปเลย เพิ่มตัวเลข 90 กับตัวเลข 20 ให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ 20 ครับ ขออภัย เป็น 90 แล้วก็เลข 10 นี่ เราก็จะได้เส้นตัวของ RSI นะครับนักลงทุนครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 4 เส้นแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมอ่ะสอบถามพี่ๆก่อนทันหรือเปล่าครับตอนนี้ผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตาม step นะ ใครที่ทันนะครับ และเข้าใจว่ามันควรจะต้องมี 4 เส้นสีขาวตัวนี้ทวนตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมี 70 30 10 แล้วก็ 90 ถ้าใครทันพิมพ์คำว่าทัน ใครไม่ทันพิมพ์คำว่าไม่ทันมา เดี๋ยวผมจะได้ทวนให้ครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเราก็จะได้เข้าสู่หลักการในการเข้าออเดอร์แล้วนะครับนักลงทุน ทันนะโอเคโอเค ตามพื้นฐานครับอ่ะทีนี้ถ้าทุกคนทัน เรามาดูหลักการในการเข้าออเดอร์กันเลยครับว่าทำอย่างไร อันดับแรกครับ ผมจะใช้ time frame ใหญ่ เพื่อให้เกิดสัญญาณ overbought oversold ก่อนครับนักลงทุนนี่นี่นี่มาแล้วครับมาแล้ว เอ๊ะเนี่ยคุณเนี่ยครับ ตัว time frame M15 นี่มันยืนเหนือ 70 แล้ว แปลว่าเดี๋ยวเรากด sell เลย อย่าไปทำแบบนั้น เราจะใช้ time frame ใหญ่ เพื่อเป็นการบอกกับเราล่วงหน้าเฉยครับว่าคุณอีกสักแป๊บนึงเนี่ย คุณก็น่าจะใกล้กด sell ได้แล้วล่ะ แต่อย่าเพิ่งกดนะครับ ย้ำนะ เห็น time frame ใหญ่ขึ้นแบบนี้ อย่าเพิ่งกด sell นะครับ หลังจากนั้นเมื่อสัญญาณบอกกับเราว่าอ่ะเตรียมตัวที่จะกด sell ได้นะ คุณจะต้องมารอดูใน time frame เล็กๆกันต่อครับ ซึ่งก็คือ time frame 5 นาทีกับ time frame 1 นาทีครับ แล้วตอนไหนตกลงมันจะกด sell ได้ครับ เราจะรอจนกว่า 5 นาทีกับ 1 นาที 2 ตัวนี้ ให้ตัว RSI ขึ้นไปใกล้ๆกับ 90 มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ได้หมายความว่าต้อง 90 เป๊ะๆ จะขาดหรือจะเกินก็ได้ แต่ควรจะใกล้กับตัวเลข 90 ให้มากที่สุดครับนักลงทุน ถ้าทั้ง 2 ตัวนี้ใกล้เคียงกับ 90 มากที่สุดปุ๊บ สามารถ sell สวนได้เลย แต่จะต้องเป็นการ sell แบบระยะสั้นๆนะ ชนิดที่ว่าถ้ากราฟเกิดการย่อตัวจริงนักลงทุนตั้ง SL กันหน้าไม้ไว้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นนักลงทุนก็รอลุ้นตามแนวรับต่างๆ ว่ามันจะผ่านไหมถ้าผ่านก็ทนฟ้าทนกำไรต่อถ้าดูแล้ว แต่แนวรับตรงนี้เหมือนจะมีกระตุกกระตุกนิดนึงเริ่มย้อนกลับอ่ะอันนี้เราปิดเก็บได้เลย หลักการมีแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวนะคุณนะแป๊บหนึ่งนะผมทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมช่วยทวนให้ผมหน่อย อ่ะตอนนี้ผมเข้าใจว่าเราใช้ time frame ใหญ่ๆ ก็คือ M15 ในการส่งสัญญาณบอกกับเราว่าเราจะ buy จะ sell ถูกไหมใช่ครับ แต่การที่เราจะเข้าออเดอร์จริงๆนั้น จะต้องมาดูใน M5 กับ M1 ถูกต้องไหมถูกครับ ถ้าเป็นฝั่งขา sell ก็คือเราจะต้องรอให้เขาเนี่ยไปใกล้ๆกับ 90 ทั้ง 2 ตัวเลยใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าเป็นกรณีที่ว่า M5 มันใกล้กับ 90 นะ แต่ว่า M1 เนี่ยมันยังอยู่แถวๆประมาณ 70-80 แบบนี้เอาไหมไม่เอาครับ เอาทำไมฮะ เพราะว่ามันจะเกิดการเลี้ยงไข้ ผมถึงบอกครับว่าทั้ง2 time frame เล็กนี้ 5 นาทีกับ 1 นาที มันควรจะต้องใกล้เคียงกับ 90 ให้มากที่สุดครับ คือชนิดที่ว่าแบบไหนถึงกด sell ได้ จะต้องเป็นลักษณะแท่งเทียนการขึ้น โอ้โห ยาวๆเลยนะครับ แท่งเทียนการขึ้นแบบยาวๆต่อเนื่อง เราถึงจะเจอ RSI ของ M5 กับ M1 มันใกล้เคียงกับตัวเลข 90 หรือว่า 85 ถ้าต่ำสุดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการขึ้นแบบนี้นักลงทุนดูนะ ขึ้นบ้างลงบ้าง ขึ้นบ้างลงบ้าง ถ้าเรามาดู time frame ใหญ่เราไม่ได้สังเกตหรอกครับ เพราะเราก็จะเห็นแค่ว่าทองมันก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะมันก็น่าจะไปต่อ แต่หารู้ไหมเหมือนที่ผมบอกไหมว่า time frame เล็กๆ ถ้าภาพมันยิบย่อย เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นยังไงครับ มันก็มีแท่งเทียนสีเหลืองสีแดงสลับกันไป เมื่อสลับกันไปจะเกิดอะไรขึ้น RSI มันไม่ไปตามครับ มันไม่ได้เกิดการ overbought นั่นแปลว่ามันมีการเลี้ยงไข้ แสดงว่าถ้าทองตัวนี้ แม้ว่าอยู่ใน time frame M15 นะ มันอาจจะขึ้น overbought บางคนได้กด sell ไปแล้วนะครับ แต่สำหรับผม ผมเห็นแล้วว่า M1 กับ M5 มันไม่ขึ้นตามเลย แสดงว่ามันเลี้ยงไข้ครับ เมื่อมันเลี้ยงไข้ มันก็มีความเสี่ยงที่เราอาจจะถูกลากขึ้นไปอีกครับนักลงทุน ก็จะทำให้ออเดอร์ที่ผมกด sell ไปปุ๊บ เอ้า กลายเป็นว่าผมก็ไม่ต้องไปติดอยู่ในกราฟอีก ก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ทุกคนพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจ พิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะ กลยุทธ์นี้ไม่ได้มีความซับซ้อน แต่ต้องอาศัยการอดทนและรอ หลักการเดียวกันกับเวลาที่นักลงทุนเห็นกราฟทุบแรงๆแท่งเทียนสีแดงยาวๆ กับกราฟพุ่งแรงๆแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ๆสำหรับบางคนของผมเป็นแท่งเทียนสีเหลืองนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ผมดูแล้วว่าถ้า M1 โอ้โหบินทะยานขึ้นไปเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดทะลุเลข 90 ด้วย ผมสวนแน่ๆ แต่ต้องใช้ความไวนะทุกคน เมื่อกราฟย่อตัวลงมาปุ๊บ ผมจะรีบทำการตั้งกันหน้าไม้ หรือไม่ก็ปิด close all ไปเลยครับ รวบทุกไม้ จบ ในวันหนึ่งเราจะเทรดกันแค่ครั้งสองครั้ง แล้วก็ช่วงเช้าๆ ตลาดเอเชีย ช่วงบ่ายๆตลาดยุโรป ปิดหน้าจอหนีเลยครับ แทบจะไม่ต้องเข้าไปนั่งเฝ้ากราฟในวิธีการแบบนี้ เพราะอะไรครับ กราฟมันชอบมีการเลี้ยงไข้คือเวลาที่กราฟมันไม่แรงเนี่ยกลยุทธ์ตัวนี้เนี่ยผมพูดได้คำเดียวนะครับว่ามันใช้อะไรไม่ค่อยได้หรอกครับนักทุน ดังนั้นในแต่ละวันบางครั้งถ้าผมต้องการเก็งกำไรเราจะเทรดแค่ช่วงตลาดอเมริกา หลังจาก2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปอันนี้กราฟเริ่มแรงแล้วผมก็สามารถเทรดได้เลยหรือจริงๆเราใช้แบบเป็นการเทรดข่าวได้ไหมคุณครับใช้ได้ในการเทรดข่าวแต่จะต้องเป็นข่าวที่มีความแรงนะนักทุนซึ่งถามว่าผมแนะนำไหมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวบางคนจะทำพลาดนะครับเรื่องของข่าวบางทีมันเป็นข่าวกล่องแจงจริงแต่ถ้ากำลังมันไม่ได้แรงมากเพียงพอกราฟ RSI พอเกิดการเลี้ยงไข้และนั่นถูกไปทำการนะครับ sell สวน buy สวน เราก็จะโดนลากไปอีกครับดังนั้นก็ ขอให้ทำตามเงื่อนไขได้ทุกคนนะไม่ได้มีอะไรมากเลยตัวเทคนิคนี้อาศัยแค่ความแรงของกราฟเทรดวันละนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเฝ้ากราฟนานแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนี่ก็คือเทคนิคที่ผมใช้ในทุกๆวันเลยครับในการเก็งกำไรแล้วก็เป็นเทคนิคที่ใช้บอกกับพี่ๆในห้องซิกด้วยอ้าวแล้วที่คุณเอาเทคนิคมาบอกนี่ไม่กลัวคนอื่นเข้าไปเทรดอ้าวมันก็ยิ่งเป็นเรื่องดีถูกไหมครับถ้าเกิดว่า นักทุนสามารถนำแล้วไปใช้ได้เดี๋ยวผมยิ่งดีใจ นะครับยังไงก็ฝากนักทุนไว้หน่อยแล้วกันนะลองฝึกใช้ demo ก่อนเวลาใครพูดอะไรก็อย่าเพิ่งไปเชื่อใจเขาแบบ 100% รวมถึงตัวกระผมเองด้วยที่เสนอกลยุทธ์ให้กับนักทุนทุกคนไปอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูด 100% ต้องเอาไปลองในพอร์ต demo ก่อนว่ามัน work ไหมอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าแบบนี้ค่อยเอาไปเทรดนะทุกคนนะเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในจุดกับ EP ที่ 24 การเทรดสั้นตามแบบฉบับของผมครับขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไป 1 ครั้ง หลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่น เรามีทุน100โบนัส 100 นักทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้ว 100 โบนัสที่เหลือ 100 ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักจุดครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ partner code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักชุดครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไหมครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม